ตรอเบอรี่แล้วก็ลูกเลมอนนะ
ลูกเรือมันงอกยัง
โอ้ยลูกเลมอนไม่งอกลูกเลมอนออกแล้วแต่ไม่ได้งอกอ่ะหนูคิดว่ามันกินได้หรือยังคะลูก
กินได้แล้ว
แน่ใจนะ
ไม่ใจ
อ่ะหนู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 จับดูซิมันมันใหญ่โอเคไหม
ใหญ่โอเคดิ
เดี๋ยวอ่ะเด็ดเลยค่ะปึ๊บปึ๊บ
อึบ
อึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย เด็ดเลยนะอ่ะ ครับ
ถือก่อน
ครับผม
หนูถือกล้อง
เปิดยังไงอ่ะแปะ หักนี่หักแปะ โอเค โอ้ยสตรอเบอรี่แตกเลย <laughs> ไม่เป็นไรเอาไปให้ daddy ป่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค ได้กี่อย่างแล้วนะโชว์ซินับสิคะมีลูกอะไรบ้าง
สามอย่าง
มะนาวนิ้วมือสตรอเบอรี่
เลมอน
เลมอนแล้วก็
มีอะไรอีกนะ
บลูเบอรี่ไง
บลูเบอรี่ไม่ได้เด็ดเลย
อือฮึ ไม่ได้เด็ดเลยเพราะอะไรคะไม่กล้าเด็ด มันน่ารัก
ใช่มันยังเล็กอยู่มันกินไม่ได้
มันละ อ๋อแล้วถ้ามันสุกมันเป็นสีอะไรล่ะ
เอ้า ก็เป็นสีเดิมนั่นแหละ
มัน สีเดิมยังไงคะสีดำ
ก็สีม่วงไง
โอ้อะ อะถ้าสุกแล้วก็คือสีม่วงโอเค ไปไปดูวานิลากันเร็ว
มาไปดู